กินเยอะๆนะเธอ แดกแคบหมูกันเถอะ <laughs> มาดูไอ้เบสด้วยไอ้เบสไม่ตั้งใจทำงาน มันยังไหวอยู่มันยังไหวอยู่ ได้อยู่ มันยังได้อยู่มันยังได้อยู่ เอ๊ะ กูจะหยิบทันไหมล่ะเบส มาไม่พูด
ไม่ไหว เธอนำพาฉันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกัน
ไม่ยาวไปเหรอเพลงมึงอ่ะ ฮะ สวัสดีเพื่อนๆอีกทีนะครับผมอยากกินแคบหมู อาคิชิ กูรู้แล้วเก็บเต้นไว้หลังๆยังไม่ถึง10 นาทีกูจะเป็นลมแล้ว <laughs> ขออนุญาตดูหน้าอีกทีนึงนะครับผม ทำไมไม่ไปแต่งตัวมานี่เดี๋ยวนี้เลย นี่ลูกแกฮอตมากเลยนะตอนนี้ ตอนนี้พ่อแกฮอต <laughs> ฮอตร้อนอ้าวมันไม่ยอมเข้ามาไอ้หมี หมี ขึ้นมานี่ หมี ว่ายแล้วเข้าฉากเลย หมาเมินนะครับผม
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休，淘尽了世间事。
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高兴是阔步。须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，
โอ้
绝不愿停步。
ไปออนเซ็นกันไหมจ๊ะ สาวๆไปออนเซ็นกันไหมจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องเขินจ้ะ เกิดมาทั้งชีวิตผมยังไม่เคยลงออนเซ็นเลยนะพี่เพราะผมไม่กล้า ผมพูดจริงๆนะ ไม่เคยเลยนะพี่ไปนู่นไปนี่ไม่กล้าลงจริงนะเขินเขินเขิน กลัวเกรงใจคนอื่นเขานั่นแหละ คนอื่นเขาอายเวลาเจอผม ลง